พี่น้อง หวัดดีจ้า เบิ่ง แม่ใหญ่ดีสิพามาเบิ่งอีหยังนี่ ฮังผึ้งอยู่ในเฮือนเจ้าว่าพุ้นน่ะ อยู่ช่องลมพอดีเลย ผึ้ง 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 ฮังผึ้ง โอ้ย ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ เบิ่งเอาเด้อผึ้งนี่ ผึ้ง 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 พุ้นน่ะ ผึ้ง บินว่อนอยู่พุ้น เข้าในห้องน้ำเลยเด้นี่ เต็มเลยนี่ เห็นบ่ 2 ปีแล้วนี่ นี่ปีที่ 2 แล้วนี่ เข้ามาอยู่ซุปี ซุปี ซุเจ้าว่า พี่น้องเบิ่งดู ผึ้ง ข้อยอาบน้ำก็ได้ ย้านเพิ่นตื่น ย้านเพิ่นแตก เห็นบ่นี่ ในบ้านเลยนะนี่ บ้านในเทิงห้องน้ำ ช่องลมหม่องฟ้าพอดีเลย เบิ่งแหน่ ป๊าด เบิ่งเอา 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 เพิ่นว่า โอเคเนาะ ออกก่อนเพิ่นแตกฮังแล้วนี่ สวัสดีค่ะ